พระพรหมนะครับเป็นเขาเรียกว่าพรหมโลกหรือเป็นพรหมที่เราจะต้องอัญเชิญ เชิญประทับหรือเชิญมาคุ้มครองหรือเชิญมา จะเชิญอย่างไรก็แล้วแต่พระพรหมก็คือพรหมโลกพรหมที่จะต้องมา พรหมพ่อพรหมแม่พรหมทุกภาคทุกปางเนี่ยคือพระพรหมที่จะต้องก็เรียกว่าดูแลมวลมนุษย์หรือโลกมนุษย์ให้เกิดความสุขความเจริญได้ความสำเร็จได้ ก็ต้องด้วยพระพรหมเหมือนกัน หรือบางครั้ง บางทีที่เราไปเนี่ยอาจจะต้องเขามีพิพาทมาคอยอยู่แล้วก็ต้องอาจจะใช้สำเนียงเสนาะ ทูลเชิญพระพรหมเอิงเอยมหาพรหม ทูลเชิญพระพรหมเอิงเอยมหาพรหม เอิงเอยพรหมธาดา ต้องเชิญอย่างนี้ครับ ถ้าเขามีพิพาทคอยไว้
สาธุสาธุสาธุนะบัดนี้ข้าพเจ้า จะขออัญชุลีอัญเชิญองค์ประธานมารวมด้วย ช่วยอวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงถาวรนะบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญชุลีได้โปรด แจ้งประจักษ์ตามหลักการอันพระสยมพรหมายานพระอินทร์สวนพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราชพรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุลีท่านท้าววลีวราชสหัสนัยไตรตรึงอัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมผู้ที่เหมาะสมกับงานพิธีนอกจากนี้ก็ยังมี เหล่าอมรินทร์อินทราสมเด็จพระแม่อุมาเทวีพระนางรัศมี พระนางสุรัสวดีแล้วยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบไปด้วยบุญญฤทธิ์อีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวาขอจงมาประชุมร่วมด้วยช่วยอวยพรนะการบัดนี้ ประโคมสังด้านบันดอก